สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Talking TV และวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกมมือถือกันนะครับ และเกมที่เราจะมาอัปเดตกันวันนี้คือเกมอย่าง Valorant Mobile นั่นเอง เนื่องจากมีคนขอมานะครับว่าพี่ๆอัปเดตเกมนี้หน่อยผมก็เลยจัดให้ในคลิปนี้นะครับสำหรับเกม Valorant นะครับเป็นการผสมผสานระหว่างความแม่นยำในการยิงแบบเกม Counter Strike นะครับ และความสามารถของตัวละครที่โดดเด่นแบบเกม Overwatch มีจุดขายสำคัญอยู่ที่การผสมผสานระหว่างการยิงแบบเชิงกลยุทธ์ที่เฉียบคม และความสามารถเฉพาะตัวของเอเจนต์ รูปแบบการเล่นหลักก็คือการแข่งขันแบบ 5v5 ใน 13 รอบ โดยผู้เล่นแต่ละคนก็จะมีชีวิตเดียวต่อรอบนะครับ และมีเป้าหมายในการวางหรือกู้ระเบิด ซึ่งเป็นรูปแบบที่คุ้นเคยกันดีในหมู่ผู้เล่น Counter Strike โดยเกม Valorant Mobile เป็นการร่วมมือกันระหว่างค่าย Riot และก็ Lightspeed แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า 2 เกมนี้เนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของค่าย Tencent นั่นเองนะครับ ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงวันเปิดตัวของเกมนี้กันบ้างนะครับสำหรับเกม Valorant Mobile ตอนนี้ก็ยังไม่มีกำหนดการเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ แต่เวอร์ชันจีนได้เปิดให้บริการแล้วในวันที่ 19 สิงหาคม ปี 2025 ส่วนเวอร์ชัน global นั้นคาดว่าจะเปิดในช่วงปลายปี 2025 และยังไม่มีการยืนยันเลยนะครับว่าจะเปิดให้เล่นทั่วโลกในวันเดียวกับเวอร์ชันจีนหรือเปล่า อันนี้เราก็จะต้องติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะครับว่าเกมนี้จะเปิดตัวให้เล่นวันไหน ผมคิดว่าอาจจะเป็นช่วงประมาณเดือนธันวาคมก็ได้นะครับ เราน่าจะได้ยินข่าวดีเกี่ยวกับเกมนี้แล้ว หรือว่าได้เล่นเกมนี้แล้วนั่นเองนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมีการเลื่อนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ อันนี้เราก็จะต้องรอลุ้นกันสำหรับเกม Valorant Mobile นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างฮิตและก็ดังมากๆอีกเกมหนึ่งเลย ต่อมาเราก็จะมาดูคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันบ้างนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าฉันรอเกมนี้มานานมากๆ เมื่อไหร่จะเปิดให้เล่นทั่วโลกเนี่ย คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าฉันพร้อมแล้วสำหรับประกาศทั่วโลกที่หวังว่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า ฉันอยากจะเล่นเกมนี้ในยุโรปมากๆเลย ไม่รู้ว่าโซนยุโรปจะมาเมื่อไหร่ อันนี้ก็รู้สึกเห็นใจนะครับ เพราะว่าเกมมือถือส่วนใหญ่ในตอนนี้เขาก็จะเปิดให้ประเทศจีนเล่นก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมนะ อาจจะเป็นเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยมีประชากรเยอะก็ได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสาเหตุหลัก สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม Valorant Mobile เร็วๆก็สามารถไปเล่นเซิร์ฟจีนกันก่อนได้นะครับ ส่วนใครที่รอไหวก็ไม่เป็นไรนะครับ รอต่อไป และถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya ลาทุกคนนะครับ บ๊ายบาย